การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับสายการบินไทยแอร์เอเชียจัดงานประกาศผลรางวัลชนะเลิศโครงการออกแบบเครื่องบินภายใต้หัวข้อวาดฟ้าให้เก๋ไก๋ดีไซน์ไทยติดปีกบินซึ่งการประกวดในครั้งนี้ได้แบ่งออกเป็น2หัวข้อย่อยได้แก่หัวข้อ Amazing Thailand Amazing Destination และ Amazing Thailand Amazing Culture โดยผลงานที่ชนะเลิศทั้งสองหัวข้อนี้จะถูกนำไปวาดลวดลายเพ้นบนเครื่องบินแอร์เอเชียจำนวน2ลำภายในสิ้นปีนี้พร้อมอวดโฉมเพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เดินทางมาสัมผัสกับความมหัศจรรย์ความงามของสถานที่ท่องเที่ยวและวัฒนธรรมไทยโดยมีนายสุกรีสิทธิวณิชรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้เกียรติเป็นตัวแทนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในการมอบรางวัลในครั้งนี้ โดยรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวว่าโครงการดังกล่าวเป็นการเปิดโอกาสให้คนไทยได้มีโอกาสสร้างสรรค์ผลงานเพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้เข้ามาสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของประเทศไทยโดยเชื่อว่าคนไทยทุกคนอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการเชิญชวนนักท่องเที่ยวได้มาเห็นและมาสัมผัสกับความทรงจำดีๆในประเทศไทย ส่วนผลงานที่ชนะเลิศในหัวข้อ Amazing Thailand Amazing Destination ได้แก่ผลงานยักษ์คิ้วโดยผลงานยักษ์คิ้วนี้ได้ถ่ายทอดลวดลายของยักษ์วัดโพและยักษ์วัดแจ้งด้วยการนำเอา character ของยักษ์ทั้งสองตนมานำเสนอในรูปแบบร่วมสมัยจึงเป็นที่มาของยักษ์คิ้วที่สะท้อนให้เห็นถึงลักษณะนิสัยของคนไทยที่มีความสนุกสนานและเป็นมิตร และด้านผลงานที่ชนะเลิศในหัวข้อ Amazing Thailand Amazing Culture ได้แก่ผลงาน Thai Culture อยากให้เธอไปเที่ยวไงซึ่งผลงานชิ้นนี้ได้สะท้อนถึงความมีสีสันและสนุกสนานแบบไทยๆโดยการนำเสนอเอกลักษณ์ไทยอาทิลายไทยผ้าไทยวัดช้างรวมถึงประเพณีเช่นลอยกระทงนำมาวาดลวดลายบนตัวเครื่อง สำหรับผู้ชนะเลิศทั้งสองจะได้รับรางวัลบินฟรีกับแอร์เอเชียไม่จำกัดเส้นทางเป็นระยะเวลา1ปีพร้อมเงินสด 50,000 บาทส่วนรองชนะเลิศจำนวน2คนจะได้รับรางวัลบินฟรีกับแอร์เอเชียไม่จำกัดเส้นทางเป็นระยะเวลา6เดือนพร้อมเงินสด 20,000 บาทและผู้ที่ได้รับรางวัล Popular Vote จะได้รับรางวัล e-voucher 1 ใบจำนวน2ที่นั่ง
ปีนี้นะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับทางสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับเราก็ได้จัดนะครับในการที่จะเปิดให้มีการประกวดนะครับให้กับบรรดาประชาชนนิสิตนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับมาดีไซน์นะครับเรื่องของวิถีไทยนะครับแล้วก็นำมาวาดบนตัวเครื่องบินนะครับซึ่งจะเป็นการสร้างการรับรู้ในเรื่องของความเป็นไทยเอกลักษณ์ไทยแล้วก็จะสื่อให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยนะครับได้รับรู้แล้วก็เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในปีท่องเที่ยววิถีไทยแล้วก็ท่องเที่ยวตาม วิถีไทยของเราเพิ่มมากขึ้นครับ
ทั้งนี้นักท่องเที่ยวสามารถร่วมถ่ายภาพและแชร์ผ่านโซเชียลมีเดียเพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงานของคนไทยรวมทั้งยังเป็นการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติได้มาสัมผัสเสน่ห์ของประเทศไทยอีกทางหนึ่ง